ก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนขายตั๊กแตนเหมือนกัน
เออดูเหมือนความสัมพันธ์เราเอ๊ยยังไงยังไงนะพูดกันอย่างนี้
ตอนนี้เหมือนคนเออเราโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่มีอะไรครับผมว่าไม่ไม่ได้มีอะไรผมว่าพี่ๆหรือว่าเอ่อคิดไปเองมากกว่าจริงๆแล้วก็คือเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับอืม
อืมดูการตอบคำถามมันดูก็ตึงๆกันยังไงก็ไม่รู้
เออมันดูเหมือนสัตว์
ตึงๆเหรอครับคงไม่นะไม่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 
อืมความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เออ
ความสัมพันธ์มันแย่ลงกว่าเดิม
ไม่ได้แย่ลงแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นครับตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อย่างล่าสุดในวันวาเลนไทน์เห็นขึ้นว่าฟักวาเลนไทน์คนก็ตก
อืม
อ๋อไม่ไม่วันนั้นคืออ่าวันวาเลนไทน์จริงแล้วก็พอดีว่ามีพี่ๆที่ดูแลเนี่ยเขาสั่งเสื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็ผมเห็นว่าสวยดีก็เลยเอ้ยขอแล้วก็เอามาใส่แล้วก็แค่ถ่ายรูปลงเองไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับผม
นึกว่าจะสื่อให้รู้ว่าอะไรยังไง
อืม
เปล่าเปล่าเลยเปล่าเลยตอนนั้นวันนั้นก็วันวาเลนไทน์ก็เอ่อตื่นเช้ามาบวงสรวงละครแล้วก็ตอนบ่ายก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายแบบ
อืมแต่จริงๆวันนั้นไม่เลวร้ายจริงไหมคะ
อ่าฮะ เลวร้ายจริงไหมก็ไม่ไม่ไม่นะครับก็วันนั้นก็ทำงานได้เงินโอเค
อืมไม่มีการส่งบอกรักใครผ่านโซเชียล
โอเค ไม่มีเลยไม่มีเลยครับ
อืมตอนนี้มีใครดูใจไหมคะยังเป็นวิวอยู่ไหมอืม
มีใครเป็น สาว
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ก็เรื่อยๆครับไม่มีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น
อืม
หลายๆหลายๆคนมองว่าวันนั้นที่เราใส่เสื้อวาเลนไทน์เหมือนกันแล้วมีมินด้วย เออยังไงจะแบบว่า return หรือเปล่า
อ๋อก็นั่นแหละครับเอ่อ ว่าแล้วไม่จริงๆเอ่อกลุ่มมันกลุ่มพี่ๆก็คือกลุ่มเดียวกันแล้วก็พี่ๆเขาก็เลยได้สั่งเสื้อมาแล้วก็นั่นแหละก็ใส่ถ่ายรูปกันแค่นั้นเอง
กับมินได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นไหมคะ
อืม
มากขึ้น
อืม
มากขึ้นไหมก็เอ่อหลังๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเจอกันบ่อยด้วยด้วยอะไรก็ตามครับผมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ เอ่อไม่มีอะไรในกอไผ่
เขาได้แซวเรื่องวิวบ้างไหมคะมิน
ไม่ไม่ไม่
อืม
อืม
หลังจากมีรูปกลุ่มออกมาก็เห็นมินลงรูปถือดอกกุหลาบ
ครับ
อืมของเราหรือเปล่า
เออเราเป็นคนให้หรือเปล่า
โอ้ยเปล่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อืมวันนั้นไม่ได้ให้ใครเลยเหรอคะ
ไม่ได้ให้ใครเลยครับผมถ่ายแบบ
มีใครให้ไหม
มีแฟนคลับให้ครับผม
เออ
ไม่ได้จากใครเลยจริง
จริงๆแอบน้อยใจใครไหมคะไม่ไม่ได้จากใคร
ๆแต่โอ้ยไม่มีไม่มีครับไม่มีวันนั้นเราก็ใช้เวลาคุ้มค่าครับทำงานครับผมเสร็จก็กลับบ้านนอนครับ
วาเลนไทน์ไม่เหงา
ไม่เหงาครับไม่เหงา
มีใครโทรมา Happy Valentine อะไรอย่างเงี้ย
อะไรพี่เวน
ไม่มีเลย
ส่งสติ๊กเกอร์มาไหมในไลน์อะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
<laughs> ก็มีแต่เพื่อนเพื่อนกันเท่านั้นแหละไม่มีใครครับไม่มีใคร
เอาว่าตอนนี้ไม่มีใครดูใจเลยทั้งสิ้น
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีไม่มีสนิทกับใครเป็นพิเศษเลยช่วงนี้
ไม่มีครับ
อ่า